สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาผืนใหญ่ ๆ แบบนี้นะ ราคาผืนละ 200 บาท ราคาผืนละ 200 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหาของขวัญของฝากให้กับผู้ใหญ่คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆวันนี้ขออนุญาตอัปเดตลายผ้าใหม่ล่าสุดคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้ผืนนี้ ขนาดหน้าผ้านะคะ100เซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ 200เซนติเมตรนะคุณลูกค้าขาผืนใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย เรามีหลากหลายเฉดสีค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ มีหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าเลือกชมด้วยช็อปนะคุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ 200เซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปออกแบบดีไซน์นะคะ ตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้ อยากตัดเป็นกระโปรงนะคุณลูกค้าคะก็สามารถนำไปตัดได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะนำไปตัดเสื้อก็ได้นะ ตัดเสื้อก็ได้ 1 ตัวเช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะ ก็สามารถนำไปตัดเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะ ถ้าสมมติว่าเรานำไปนุ่งใช่ไหมนำไปนุ่งนะคะนำไปใส่เป็นกระโปรงแบบนี้ก็สวยนะนุ่มมาเห็นคุณพี่เขาทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตให้ก่อนนี่ค่ะนี่ค่ะคุณพี่เขาทำแบบนี้นะคะนี่เลยใส่ได้เลยเพราะว่าของเราอ่ะเย็บนะคะ เก็บเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเก็บริมนะคะ แซกริมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถนำไปใส่นำไปใช้งานได้เลยนะคะเนี่ยเห็นเขาวน1 2แบบนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็ดึงค่ะนะคะ ก็ใส่เป็นแบบว่าสวยๆ <laughs> เป็นงานดีไซน์เพิ่มเติมนะคะ จากผ้าขาวม้าแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มามัดตรงนี้ นี่ค่ะ สวยดีนะ งานผ้าไทยผ้าขาวม้าอย่างเงี้ยค่ะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนนี้ราคาผืนละ200 บาทค่ะ ราคาผืนละ200 บาท ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนะคะนำไปปรับใช้ได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะคะ คุณลูกค้านะเนี่ยเราก็พับนะคะทำให้มันเป็นชั้นแบบนี้สวยๆโอเคเรียบร้อยค่ะเห็นไหมอันนี้ก็จะได้เป็นแบบว่าเป็นกระโปรงผ้าขาวม้าอีกหนึ่งรูปแบบเราก็ใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ คุณลูกค้าขาใส่เสื้อยืดอะไรประมาณนี้ ก็สามารถนะคะร่วมธีมผ้าไทย ร่วมธีมชุดไทยได้อีกหนึ่งรูปแบบในรูปแบบของกระโปรงเนาะรูปแบบของกระโปรงผ้าขาวม้านะคะ ที่นะคะใช้เทคนิควิธีการมัด วิธีการนุ่งสดเนาะคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยสวยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาและที่สำคัญมากไปกว่านั้น ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้ค่ะ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยสั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อ 4 ผืน 800 บาทค่ะ สั่งซื้อ 4 ผืน 800 บาท ทางร้านของเรานะคะ แถมให้ฟรี 1 ผืนค่ะ ขออนุญาตแถมให้ฟรีอีก 1 ผืนด้วยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะถ้าชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อ